ผม มีความ ยินดีและเป็นปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการนำนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน และท่านที่ปรึกษาอลงกรณ์พลบุตร นำมาสู่การปฏิบัติและก็ขับเคลื่อน งาน Big Data จนวันนี้ เป็นโอกาสที่สำคัญยิ่งที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้มีโอกาสมาเรียนรู้การทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ Data Analytics และก็การบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ในมิติ ของ ทางเศรษฐกิจ ทางการเงินซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรยังคงมีความรู้ ไม่มากนัก อย่างไรก็ตามในองค์ความรู้ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ที่เราได้ทำงานร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทย กันมายาวนาน ผมก็เชื่อมั่นว่า หลังจากการลงนาม MOU เราจะมีความร่วมมือที่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะความร่วมมือด้านวิชาการเศรษฐกิจการเกษตรซึ่งจะใช้กระบวนการของ Data Analytics มาทำการวิเคราะห์มาทำการพยากรณ์ มาทำการวางแผนด้านการเกษตร ให้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของเสถียรภาพทางการเงินและเศรษฐกิจของประเทศ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยการนำของท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านดร.วีระไทย ที่ท่านมีความเด็ดเดี่ยว ท่านมีความ มุ่งมานะในการ สร้างวิถีใหม่ๆ ของการขับเคลื่อน ทางเศรษฐกิจที่ผมต้องเรียนว่าวิถีใหม่ๆแน่นอนครับท่านผู้ว่าได้เกริ่นนำมาหลายประเด็นในเรื่องของผลกระทบจากโควิด สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเห็นแล้วว่าในเรื่องของการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ในการนำมาสู่การวิเคราะห์ประมวลผลร่วมกัน เป็นสิ่งจำเป็นในวิถีชีวิตใหม่ของพวกเรา ดังนั้นการขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพในการเชื่อมโยงบูรณาการข้อมูลที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ทำความร่วมมือกับหน่วยงานภายในกระทรวงเกษตรทั้ง 22 หน่วย และหน่วยงานภายนอกณปัจจุบันเนี่ยเราทำไป 10 หน่วยนะครับ หมายถึง 9 กระทรวงเลย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย เหล่านี้ล้วนมีฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรทั้งสิ้น ตรงนี้เราเริ่มต่อท่อเชื่อมโยงแล้ว รวมไปถึงความเชื่อมโยงในด้านของวิชาการ ที่เราทำความร่วมมือกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทำความร่วมมือกับ ในส่วนของ สำนักวิจัย เศรษฐกิจการเกษตร และ สิ่งที่เรากำลังจะทำความร่วมมือเพิ่มนะครับ ก็คือในความร่วมมือ กับ สถาบันวปอ สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า ในการที่เรามีการวิเคราะห์ข้อมูล และใช้ฐานข้อมูลกันเดียวกันในการเชื่อมโยงเข้ามาสู่แพลตฟอร์มเดียวกันนำมาสู่การวิเคราะห์โดยระบบ Big Data และใช้ AI หรือระบบปัญญาประดิษฐ์ มาวิเคราะห์ จะทำให้เกิดความรวดเร็ว ความแม่นยำ และนำไปสู่ความ ขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจการเกษตรได้อย่างถูกต้อง ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ในนามของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านรองผู้ว่าแล้วก็ทีมงานของธนาคารแห่งประเทศไทยทุกคนเลยนะครับ ที่ช่วยกันขับเคลื่อน แล้วก็สร้างผลงานดีๆ จนนำไปสู่ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการและข้อมูลระหว่างสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และธนาคารแห่งประเทศไทยในวันนี้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ